อันนี้ถ่ายจาก ขนส่ง รถตู้นะครับ อันนี้สมาชิกของกรุงเทพ70แล้วก็ ของโรตาเรียนบางส่วนก็จะ มาขึ้นรถทหารต่อไป กำลังขายของอยู่
ผมรับของเสร็จแล้วผมไปแล้ว
ไปไหนอ่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ นอนโชว์เดียวอยู่ชั้นเท่าไหร่20
ยอมรับถอยทับกลัว
แต่เขาเป็นลูกเขยดีเด่นเนี่ยพาแม่ยาย เขาอ้างไงเวลาเราจะหนีต้องมีตัวเองหนีได้ไง
ครับถ่ายที่ตากล้องถ่ายหน่อยถ่ายหน่อย ถ่ายก่อนถ่ายก่อน
ไปไหน ฮะ ไม่ได้ยิน แพมเพิร์ส
ไปไหน เอาขนขึ้นใช่ไหม
อ้าว
พี่เอาหมวกมาคืนให้ด้วยวันนั้น
เหรอฮะ
วันนั้นให้พี่หรือว่า
เอาไปเถอะ
ให้พี่ใช่ไหม
วันนี้เอา
มาด้วย
เออนี่ของฝาก
คอยดูแลให้เป็นห่วง
เอาเจีย
คนผอม
นี่
พี่เอาให้หลานหน่อย
ทีเล็กกลัวเป็นหมันไม่มีใครกิน
อุดมชัย
ให้ทหารไปชุดหนึ่งแล้วนะ
ดีแล้วพี่ เดี๋ยวเหลือ เข้าไปสิป้าเข้าไป
ต้องใส่แว่นหน่อยหน้าดำ ครับ ใส่หน่อย
ขยับไปหน่อยเนี่ย
ของเยอะ
นี่นะครับ น้ำ
จะนั่งกับดาริ่งหรือจะนั่งข้าง
ฮะ นั่งหลังได้เปล่านั่งนี้ได้ไหม Double A มีที่นั่งเปล่า
ต้องนั่งบนนี้แล้วค่ะ
มานั่ง Double A เปล่า ฮะ
ผู้หญิง ปีนล็อก
เหยียบล้อขึ้นมา
นี่ครับเป็นของบริจาคจาก YMCA ของไทยแลนด์นะครับ ก็จะมีพวกถุงยางชีพ จำนวนหนึ่ง แล้วก็เครื่องอุปโภคบริโภคโดยเฉพาะมีน้ำ
เยอะ
ก็จะไปแจกกัน
เรียบร้อย
ของให้เยอะ ฮัลโหล
นั่นเลย
โชคดีโชคดีโชคดี
ไปถึงสามแยกไหมคะ
อ๋อ วิสต้าเมื่อกี้20 ล้าน ของ บ้านจตุพรพรหมพันธ์นะครับ อยู่ในหมู่บ้านวิสต้าได้มา3หลัง มูลค่าประมาณ20 ล้านเท่าที่ฟังจาก พี่ที่เขาเล่าให้ฟังนะครับ โอ้แถวนี้หมู่บ้านเยอะพอสมควร อันนี้ก็หมู่บ้านหนึ่งที่อาจจะมีการป้องกันที่ ไม่ค่อยหนาแน่นเท่าไหร่เลยจะมีน้ำท่วมขังอยู่ ครับ ภาพเก็บตกนะครับ รถหรือเรือฮะมองไม่แน่ใจ น่าจะเป็นรถนะครับ ตอนนี้สภาพของที่บ้านก็เป็นอย่างนี้เหมือนกันนะครับ คันไหนที่ อยากจะลองของนะครับ ก็ลุยมาอย่างนี้นะครับ อ๋อร้านขวามือนี่นะฮะ เป็นร้านขายยาของพี่เขาตรงนี้นะครับ
โอเค
ครับ เดินดีๆนะครับลองดีๆ
ต้องหาล้อใหม่ ลงไปบันได
ตรงล้อดีกว่าฮะล้อง่ายกว่า
ไปบันไดหรือมา
เออ
เดี๋ยวจะหยิบของเขาไป
นี่ ไปลงที่บันได
อะไรเพียบ ธุรกิจนี้น่าจะรุ่งเรืองดีเพราะว่าหลังน้ำลดนี่คงจะมีรถที่เสีย รอการชำแหละอีกเยอะครับ เส้นทางนี้ก็ใกล้จะถึงที่หมายแล้ว รอเลี้ยวซ้ายข้างหน้าที่หมายคือหมู่บ้าน เพิ่มสินซอย18
โลโก้5พันธมิตร
30โอเค
อ้าว ฝั่งนู้นเอาอะไร ของอะไรโลโก้อะไร
เอาถุงผ้าลงร้อย
5พันธมิตร
พี่เดินหน้าอีกหน่อยได้ไหมครับ
น้ำไม่ต้องลงนะน้ำไม่ต้องลง เดี๋ยวเราแป๊บนึง
เดี๋ยวมารับถุงหน่อย
รับถุงไปไว้ที่นู่น
เอา ชาวบ้านมารับของแล้ว
เฮ้ยดูมากมาเยอะเลย
พี่น้องนับเลย16แล้ว
16
อีก10ขอทางนู้น10เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวลง
อีก10เอาอีก10ครับผมหนึ่ง เอพี่แพ็คไม่ดีที่แพ็คดีไม่กลัว
5ไม่ได้ห้าละ
นั่นต้อง150มั้ง
6 7
มองหน่อยมองหน่อยหนึ่งสอง
สองแถวก็ได้
เอาละผมจะกินน้ำนี่
ครับเอาเลยครับ
วันนั้นผมพานายผู้หญิง คุณน้องวิรวันไปที่ ทรงประภาพอคุณ
อ๋อซอยสงประภา
ครับติดต่อเจ้าหน้าที่ทางทหารตรงกองทัพบกเขาก็ให้ลูกน้องเขารอรับ พอไปถึงสะพานคลองเปรมประชาตรงวัดหน้าวัด ตรงวัดดอนนะครับเอารถจอด
หรือให้ปลานั่นน่ะ
หนูไม่ต้องวิ่งใช่ไหมน้ำกระเด็นใส่ น้ำกระเด็นเข้าหน้า
หน้าเลยครับเอาหลบหน่อยครับรถจะออกแล้ว ชุมชนครับหลบหน่อยครับรถจะออกแล้วครับ ไปรวมกันในข้างในเลยไปรวมข้างในไปรวมข้างในไปรวมข้างในเดี๋ยวไปรวมข้างใน ข้างในครับเดี๋ยวข้างในไปรวมกันเลยไป
ลงมาขี้เกียจเปลี่ยน
อันนี้ต้องเสียค่านวดหน้าอีกเท่าไหร่เนี่ย มาอย่างนี้เลยนะพร
เป็นไงใช้ประโยชน์ได้ไหม
แจ๋วเลย
เจ๋วเลยใช่ไหม
แจ๋วแจ๋วแจ๋ว
ชแนล5ต้องขอกินข้าวระหว่างนะ
เนี่ยแล้วถ่ายท่านข้างบนแล้วยังไง
อะไรพี่
ที่ท่านอะไรข้างบนนะ
พูดไทยได้ไหม
อะไรฮะ
พูดไทยได้ไหม
ที่ไหนอ๋อไม่คนไทย
คนไทย
รามอินทราก็น้ำลดลงไปครับประมาณสัก10 เซนกว่าๆ ก็โอเคครับ
YMCA.